สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขทุกคนนะครับ มื้อนี้บ่าวกึ่มพามากินป่นกะปูนะครับ ป่นกะปูนา ต้มใส่น้ำป่น น้ำปลาแดกไหม สุกแล้วเราพักให้มันเย็นนะครับ นี่ มาแกะที่นี่ แกะกระดองออก นี่ตัวผู้นะครับ นี่ๆ เบิ่งสังเกตนี่ เอาขาออกนะครับ มันสิบ่เอาขามันใส่ แกะกระดองออก หม่องนี้เป็นส่วนของโตมัน นี่ก็มี นี่เป็นแหลมๆ มันสิแข็งๆ หม่องนี้ เราต้องเอาออกก่อนนะครับ นี่ตัวแม่ เดี๋ยว บ่าวกึ่มหาตัวแม่ นี่ ตัวแม่ มันสิมีฝาปิดไอ้อุ้มท้องมัน แกะออก เอาขาออกคือกันนะครับ นี่ นี่ โอ้ น้ำมันยาบๆ ครับ ปูยามนี่ นี่ แกะออก ตัวนี้แข็งๆ เวลาตำมันสิแข็งบ่มุ่นนะครับ นี่ แกะแล้ว นี่มันก็สิแยกส่วนเป็นโตมันกับกระดองมันนะครับ นี่กระดองมัน ในส่วนโตมัน มันสิอ่อน กระดองเราบ่ได้ถิ่มนะครับ นี่ที่เด็ดอยู่ในนี้นะครับ มันอยู่กระดองมัน แต่น้อยเราเอาเกลือใส่กับข้าวเหนียวจ้ำนะครับ นี่ เอาหางช้อนแคะออก นี่มันล้วนๆ นะครับ มันปู หอม ก็สิบ่หลาย แต่ละตัว ทั้งตัวก็บ่เท่ากัน ตัวน้อยตัวใหญ่นะครับ นี่ กิ้มเอา หางช้อนกิ้มเอา แต่ละตัวนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่ บ่ยากนะครับ เอา เครื่องก็มีหอม กระเทียม พริก เราไปคั่วนะครับ คือสิเสียบไม้ปิ้งก็ได้นะครับ หอมๆ แล้วก็ตำ ตำมุ่นๆ คือเฮาสิตำแจ่วนี่ล่ะ คือสิเฮ็ดป่นปลานี่ล่ะ อันนี้สูตรบ่าวกึ่มนะครับ ตำแหลกๆ แล้ว เอา ทีนี้เฮาเอากะปู นี่ โตมันนะครับ ที่เฮาเตรียมไว้ แกะเรียบร้อยนี่ มาตำ ตำให้มันแหลกๆ นะครับ โอ้ย มันบ่แข็ง ในส่วนของตัวมันบ่คือกระดอง กระดองเฮาสิบ่เอานะครับ ตำไปเรื่อยๆ นี่ก็สิได้ประมาณนี้นะครับ แหลก โอ้ ได้หลายเติบอยู่เด้กะปู นี่ครับ มันที่เฮาเอาหางซ้อนกีบเมื่อกี้นะ เอาลงมันก็สิบ่หลายปานใด แต่ว่ามันสิทีเด็ด มันสิหอมนี่ โอ้ย หอม หอม ตำเข้ากันแล้วครับ นี่คือน้ำนะครับ น้ำที่เฮาต้มกะปู เฮาสิใส่ปลาแดกนิดหน่อยนะครับ เพิ่มความหอม ความเป็นอีสานบ้านเฮานะครับ คนเข้ากัน โอ้ย กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์นะครับ ของกะปูนี่ มันก็สิหอมอีกแบบหนึ่ง ปลาเข็งก็สิหอมอีกแบบหนึ่ง ปลาดุกก็หอมอีกแบบหนึ่งนะครับ เหยาะน้ำปลาจักหน่อย ผงนัวจักหน่อยนะครับ คนเข้ากัน น้ำลายแตกแล้ว เอา หาผักมาใส่ นี่ผักเราเตรียม ต้นหอม นี่หอมเปรย์นะครับ แล้วแต่มัก คนเข้ากัน โอ้ย นี่ตักใส่ถ้วย เพิ่มสีสันนะครับ ผักหอมกุ้งนะครับ เอาคือเหมือนผักชีหอมเฮาเนี่ย สามารถเฮ็ดได้หลาย กินกับหลายเมนูได้นะครับพี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ